อัปเดตรายได้ สอง วันจากแอปพลิเคชัน Droprich นี่เลยเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบห้า รายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก สามหมื่นห้าพัน บาท สอง วันรวมกัน สี่หมื่นเก้าพัน ได้ iPhone สิบห้า Pro Max ใหม่หนึ่งเครื่อง ไปที่คำว่า cash นะครับ ยอดที่สามารถถอนได้ของแต้มอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท กดเงินสดออกมา ห้าหมื่น จ่ายภาษีช่วยชาติ ยอดที่จะเข้าบัญชีของแต้มนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท เราไปดูกันเลย ดีนะครับผมเข้ามาเรียบร้อยครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท เข้ามาทันทีแบบเรียลไทม์ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองทุกคนนะครับ และนี่คือยอดที่แต้มถอนมาทั้งหมดเดือนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดือนนี้นะครับกดออกมาทั้งหมดมากกว่า ห้าแสน บาทแล้วทุกคนต้องขอบคุณระบบช่วยขายจากที่นี่นะครับไม่ต้องไปซื้อไปง้ออะไรทุกคนที่ทำให้เด็กบ้านนอกอย่างเรานะครับที่เรียนไม่จบด้วยนะครับสามารถสร้างรายได้ได้มากขนาดนี้ และเขามีสอนฟรีทุกวันด้วยนะครับทุกคนหนึ่งทุ่มตรงวันนี้มีการสอนงานฟรีใครที่อยากเพิ่มรายได้สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับผม